เป็นสิวแต่งหน้าได้ไหมคะแม่ ต้องดูก่อนว่าหนูเป็นสิวแบบไหน ถ้าเป็นสิวอุดตันก็ยังพอแต่งหน้าได้ แต่ที่สำคัญมันอยู่ที่อุปกรณ์การแต่งหน้าหนูต้องล้าง ต้องซักพับ ซักแปรงให้สะอาด ปราศจากแบคทีเรีย แล้วเอามาแต่งหน้าใช่ไหมลูก มันสำคัญอยู่ที่ขั้นตอนการล้างหน้าอีก หนูต้องเช็ดเครื่องสำอางออกให้หมด แล้วล้างหน้าให้สะอาด แบบนี้ก็จะลดการอุดตันของสิวได้แต่ถ้าหนูเป็นสิวอักเสบเต็มทั่วหน้าหัวหนองเลย อันนี้อยากให้งดเว้นการแต่งหน้าไปก่อนนะลูกนะ รักษาสิวอักเสบให้มันแห้งให้มันหายก่อน เพราะถ้าหนูยิ่งไปแต่งหน้า เครื่องสำอางหนาอุดตันทำให้หัวหนองอักเสบมากขึ้นไปใหญ่ แล้วการล้างหน้าหนูก็ต้องเช็ดต้องปาดต้องถูทำให้ระคายเคืองทำให้สิวอักเสบไม่แห้งไม่หายสักที แล้วก็เป็นช้าเป็นนานสุดท้ายก็ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ เพราะฉะนั้นถ้าหนูเป็นสิวอักเสบหนักๆ หัวหนองหนักๆ ให้รักษาให้แห้งให้หายก่อนแล้วค่อยแต่งหน้านะลูก อดทนแป๊บหนึ่งรีบรักษาสิวให้หายภายในสองอาทิตย์ มันก็จะได้ไม่เหลือรอยแผลเป็นไว้ แล้วหลังจากนั้นหนูก็จะสามารถแต่งหน้าได้สวยงาม ที่สำคัญหนูก็ต้องวกมาเรื่องดูแลความสะอาดรอบตัวเลย ทั้งตัวเลยไม่ใช่แค่ใบหน้า โดยเฉพาะอุปกรณ์การแต่งหน้า อุปกรณ์เครื่องสำอางนะคะลองดูก่อนว่าหนูเป็นสิวแบบไหน แล้วจะแต่งหน้าแบบไหนได้บ้าง ลองพิจารณาตามสิวที่เราเป็นดูนะ